สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหคืนนี้ครับจอมมันบูฮาแลนด์ครับพร้อมยิงลิเวอร์พูลแน่ๆครับเป๊ปกูเดล่าเนี่ยปลื้มฮาแลนด์ครับปรับตัวไร้รอยต่อนะฮะโอ้โหยกยอสุดๆครับตอนนี้ เป๊ปกูเดล่าครับเทรนเนอร์หัวใสของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยยอมรับรู้สึกประทับใจเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์กองหน้าตัวใหม่ครับเป็นคนอารมณ์ดีมีมุกตลกและตอนนี้พร้อมสำหรับการลงสนามพบกับลิเวอร์พูลในคืนนี้ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับ หัวหอกวัย ยี่สิบสอง ปีครับย้ายจากบรูเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยมาอยู่ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมด้วยค่าตัว ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งเขาเนี่ยกลายเป็นที่รักของเพื่อนร่วมทีมจากอารมณ์ขบขันของตัวเองนะครับ เป๊ปบอกว่าความประทับใจแรกที่มีต่อเขาเนี่ยมันดีมากเขาเป็นคนตลกเขาปรับตัวได้เป็นอย่างดีกับทีมนี่คือสิ่งสำคัญมีคนที่คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่ว่าอย่าทำไปเล่นไปมันสำคัญมากๆนะครับบรรยากาศดีๆภายในห้องแต่งตัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าคำแนะนำไหนๆเราพยายามช่วยให้เขาและครอบครัวเนี่ยปรับตัวอย่างราบรื่นและพยายามเรียนรู้กันระหว่างลงซ้อมจากนั้นคุณภาพก็จะตามมาเอง เขาเนี่ยพร้อมลงเล่นคอมมูนิตี้ชิลด์ในคืนนี้เขามีความรู้สึกดีนะครับตอนที่ผมคุยกับเขาเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยเขารู้สึกมีอาการเจ็บเล็กๆแต่เขาก็สามารถลงซ้อมและเคลื่อนไหวได้สบายๆและถ้าสิ้นเดือนสิงหาคมเนี่ยเขาจะดีขึ้นกว่าในตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เรามีเกมลงสนามสัปดาห์ละนัดและมีการซ้อมมากกว่านะฮะ ฮาแลนด์เองกับฮูเลียนอันวาเรสเนี่ยมีเซนส์พิเศษจมูกไวและมีคุณภาพในการจบสกอร์หากเราเล่นฟุตบอลได้ดีสร้างโอกาสได้เยอะแล้วส่งบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษได้เนี่ยมันจะ perfect มากๆหากเราทำแบบนั้นได้เราก็รู้ว่าเออริงเบลฮาแลนด์แล้วก็ฮูเลียนอันวาเรสเนี่ยมีพรสวรรค์อันน่าเหลือเชื่อและสร้างสรรค์เกมได้พวกเขาจะไม่โดดเด่นถ้าหากไม่มีพวกเราช่วยนะครับโอ้โหอันนี้ก็คือคำพูดของเป๊ปโกเดล่านะก็ต้องมาดูกันว่าคืนนี้ใครจะ win ใครจะ fail ครับโอ้โหใส่กันหนักแน่ๆสำหรับลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคืนนี้ห้าทุ่มตรงครับตามเวลาประเทศไทยนะครับโอ้โหจัดเลยนะครับทุกคนดูด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงเย็นแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ